สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะ ค่ะวันนี้ปุ่นทำปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วค่ะ วันนี้จะเปลี่ยนจากเมนูอาหารใต้เป็นอาหารจีนสักวันนะคะ เห็นเพื่อนทำก็อยากกินค่ะ พอดีก็นึกอยากกินปลาเก๋าด้วยค่ะ ก็เลยลองทำปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วดูค่ะ ค่ะไปดูวัตถุดิบแล้วก็ไปนึ่งปลาเก๋ากันค่ะ ปลาเก๋าค่ะ พริกชี้ฟ้าหั่นฝอยค่ะ ขิง คื่นฉ่าย ต้นหอม นี่ส่วนโคนของต้นหอมนะคะ เอามีดทุบก้อนค่ะ แล้วก็ซอยให้เป็น ชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ นึ่งปลาเก๋าใช้ไฟแรงเลยนะคะ ค่ะนึ่งสุกแล้วเราก็ตักเอาเฉพาะเนื้อปลานะคะ ส่วนน้ำทิ้งไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เหล้าจีนสองช้อนชาค่ะ พริกไทยเล็กน้อยนะคะ พอหอมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายสัก ช้อนชากับครึ่งหนึ่งนะคะ ช้อนชาครึ่งค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ ที่เรากินกับเฉาก๊วยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ผลใส่ซองช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ ใส่เล็กน้อยนะคะ พอเป็นสีสันค่ะ น้ำมันงาค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ครึ่งช้อนกินข้าวนี้นะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะปุ่นตั้งน้ำสะอาดประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ถ้าเผินมีน้ำซุปไก่หรือน้ำซุปกระดูกหมูได้ก็ดีนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเมื่อกี้นะคะ ที่เราทำมาไว้ค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ เราไม่ต้องการให้เดือดมากค่ะ ค่ะ เดือดประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ น้ำที่เราทำเมื่อกี้นะคะ น้ำซีอิ๊วเราก็มาราดค่ะ ค่ะ ขิงหอมแล้วเราก็จะเอาไปราดบนตัวปลาค่ะ ปุ่นราดเล็กน้อยนะคะ ไม่ราดเยอะค่ะ หอม ค่ะ รสชาติก็พอใช้ได้นะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ เพื่อที่ว่าชอบค่ะ แต่ปุ่นจะจะชินกับอาหารใต้มากกว่าค่ะ ค่ะวันนี้ปุ่นลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่เราได้เจอกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ